สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดครับวันนี้เราจะมาดูสถิติเลขดับนะครับเลขดับล่างนะครับดับสนิทล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราใช้สองสูตรด้วยกันที่ดับสนิทไม่มีโผล่เลยนะครับว่าจะหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผมก็เราจะมาดูทวนของงวดที่แล้วนะครับผม และงวดก่อนหน้านู้นนะครับ เราใช้สิบ สิบหกสูตรนะครับ สิบหกสูตรนะครับสิบหกสูตรดับ ล่างทุกหลักนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดก่อนหน้านู้นนะครับที่ออกสอง สองล่างนะครับเราเด่นสองนะครับก็ออก เด่นสองก็คือลูดวิ่งสองครับ แต่หลุดเลขเก้านะครับเลขดับล่างก็หลุดเลขเก้าแต่เด่นเด่นคือสองนะครับ ก็ เป็นเก้า สองนะครับงวด วันที่สิบหกสิงหานะครับผม เราให้เด่นแปดนะครับผมใช้สิบหกสูตรนะครับอันนี้คือดับ ทุกสูตรและเด่นมาตัวเดียวครับออกแปด แปดแต่ผมไป ใช้สูตรนะครับเลขหลักสิบบนสิบล่างนะครับก็คือเลขแปดผมให้เลขล่างหลักหน่วยนะครับก็เข้าหลักหน่วย แต่เลขหลักสิบผมให้เลขสามนะครับก็ผิดนะครับแต่เลขวิ่งก็คือเลขเด่นเลขแปดเราเข้านะครับผมดับล่างนะครับดับล่างที่ผมให้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็คืองวดที่แล้วเป็นสี่กับห้านะครับไม่มาก็คือ ดับ สนิทครับผมก็เลขเด่นละแปดนะครับก็จะมาดูงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับผมหนึ่งกันยา หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ใช้สถิตินะครับตั้งแต่วันที่สิบหก มีนาคมหกสองนะครับสูตรหลักที่ดับสนิทนะครับตั้งแต่วันที่สิบหก มีนาคมหกสองนะครับ ก็นะครับ เราให้หก อ่ามันออกล่างหกสี่นะครับเราให้ดับสนิทแปดกับเจ็ดนะครับผมก็ตามเลยครับผม เนี่ยครับ ก็ออกห้าสองนะครับเราให้ให้ดับศูนย์กับเก้านะครับออกห้าสองนะครับ เมื่อวันที่ เมษายนนะครับผมสิบหกนะครับ ออกสองสามนะครับก็ให้ดับ ดับห้ากับหนึ่งนะครับ ห้ากับหนึ่งไม่มาครับ ดับสนิทครับห้ากับหนึ่ง วันที่สอง พฤษภา นะครับ ให้สามนะครับให้สามหลับสามนะครับออกสองห้านะครับ ก็มาเรื่อยๆเลยครับ ก็เนี่ยให้แปดกับห้าดับ นะครับ ก็ล่างออกเจ็ดหนึ่ง ให้ดับสาม นะครับดับสามดับไม่มาสามก็เข้าสี่หก นะครับไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไม่สะดุดเลยนะครับ ก็ ไม่อธิบายให้ฟังนะครับมันเยอะเกินนะครับเพราะว่าตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ มีนานะครับวันที่สิบหก เนี่ยครับเราจะมาอธิบายสามงวดล่าสุดนะครับ สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมเราให้ดับสนิทสองเก้านะครับดับสนิทสองเก้าล่างนะครับมาห้าสามนะครับสองกับเก้าดับสนิทนะครับผม วันที่ นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ สิงหาเราให้เจ็ดนะครับดับสนิท นะครับผม ก็เลขเจ็ดดับล่างสนิทครับก็เข้าเก้าสองนะครับเด่นเราให้สองอยู่แล้วครับ เราให้สองสำหรับงวด วันที่สิบหกเมื่อกี้นะครับผมเราเด่นเราให้แปดนะครับดับสี่กับห้านะครับสี่กับห้าไม่มาก็เด่นแปดก็เข้าแปดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ดับล่างนะครับหนึ่งกับสามล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล่างไม่มานะครับทุกหลักนะครับหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยหนึ่งกับสามไม่มาผมแถมให้เลขเก้านะครับผม เลขเก้าด้วย ผมให้สามตัวดับสนิทล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสามเนี่ย ไม่มาล่างนะครับทุกหลักหลักสิบหลักหน่วยนี่ไม่มานะครับก็ตามสูตรนะครับ ดับหก เก้า หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า สาม เจ็ด แปด สาม สาม หนึ่ง สี่ สามใช้สิบหกสูตรหลักดับหลักดับเอ่อดับล่างทุกหลักนะครับเราก็จะเหลือเลขห้ากับเลขศูนย์นะครับที่มันเด่นล่างนะครับเด่นล่างผมให้ห้าหลักสิบเลยนะครับผม ผมให้ห้าเป็นหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับ เอ่อ จากสูตรที่ คำนวณออกมาแล้วนะครับ เลขห้าจะอยู่หลักสิบนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ลองมาดู อ ของบนบ้างนะครับสูตรนี้เข้านะครับ บนนะครับสูตร นะครับ สูตรนี้ทำยังไงนะครับใช้หลักหน่วย นะครับใช้หลักหน่วย เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับใช้หลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหน่วย สังเกตนะครับใช้หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับ สมมุติงวดที่แล้วมันสามเก้าหนึ่งก็ใช้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนับไป สามก็หนึ่ง สอง สาม เลขหนึ่ง นับลงนะครับ นะครับหนึ่ง นับนับขึ้นก็ได้ครับหนึ่งนับขึ้นสองเป็นสามเป็นสี่นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อันนี้นับ นับลงก็เป็นสิบ เก้า แปดนะครับผม สำหรับ ผมก็งงของผมเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ อันนี้กี่แถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใช้ใช้ห้า ห้าแถวกับ เจ็ดแถว มันจะเป็น มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ่อ สิบ อันนี้เป็นสิบเป็นเก้า เป็นแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋ออันนี้เป็นสี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้ศูนย์ นี้เก้าอ๋ออย่างเงี้ยครับผม เป็นอย่างนี้ครับ ใช้หนึ่ง ก็แปดเก้า เฮ้ยก็เก้าแปดเนี่ยครับเห็นไหม ใช้สูตรแบบนี้นะครับ อันนี้ห้า อันนี้เจ็ดนะครับผมก็จะได้ ก็จะได้สูตรอย่างนี้นะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าหนึ่งหนึ่งนะครับงวดนี้ไอ้สูตรนี้เนี่ยเข้าบ่อยนะครับแต่มันเยอะนะครับแต่มันเข้าชัวร์ชัวร์ครับผม สำหรับ สูตรนี้นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแปดหนึ่งหนึ่งนะครับงวดที่แล้วสามเก้าหนึ่งก็ใช้สูตรเดิมสูตรนี้นะครับ นะครับหนึ่งหนึ่งออกไปแล้ว อันนี้คือ ผมคิดว่าหลัก หวยบนเนี่ย จะเป็นเลขต่ำนะครับต่ำไม่สูงนะครับ สามเป็นสอง เนี่ยครับไม่สูงสูงก็จะมีน้อยครับเป็นเก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง ต่ำส่วนมากจะเป็นต่ำพวกสามนะครับสาม แปด สาม สี่ สอง สี่ หนึ่งพวกศูนย์อะไรเงี้ยครับ ไม่เกินนี้นะครับ อันนี้คือบนนะครับ อันนี้ให้ดูก่อน นะครับยังไม่ฟันธงนะครับผมก็ มาดูล่างครับ เนี่ยครับ นะครับอย่าลืมนะครับ ผมแถมให้ดับล่างล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้านะครับเก้า ก็คือ ให้หนึ่งกับสามไปแล้วนะครับผมแถมตัวหนึ่งคือดับไม่มาเลย หลักสิบหลักหน่วย สำหรับล่างนะครับไม่มาสามตัวให้ไปเลยหนึ่ง สาม เก้า นะครับเด่นก็จะเป็นเลขห้านะครับและเลขศูนย์ นะครับ เดี๋ยว ผมจะวิเคราะห์ในคลิปต่อไปว่าจะจับให้ตัวไหนบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อ ติดตามช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม